สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับ มากันต่อครับกับ EP สุดท้ายนะครับกับเจ้า D max Spark นะครับ 1.9 นั่นเองนะ DDI นะยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันว่าขั้นตอนต่อไปไปถึงไหนกันแล้วไปดูกันครับ นี่นะฮะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สวยงามวิบวับวิบวับว้า ก็คลิปนี้สั้นขอบอกว่าสั้นมากนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรนะไม่มีอะไร ก็เก็บงานสีเก็บอะไรเรียบร้อยนะครับ ขัดแต่งอะไรเงาวิบวับหมดแล้วนะ ก็ดูดีนะครับดูดี นี่นะฮะ เป็นยังไง เมื่อกี้ตรวจเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ ขันย้ำล้อก็คือ <laughs> น็อตล้อหวานตัวหนึ่งนะครับ หน้าซ้ายก็ทำการ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว น็อตล้อหนึ่งตัวนะ เพราะว่าน่าจะขันแรงเกินไปอ่ะมันก็เลยอันนี้นะครับ ทำการเปลี่ยนแล้วก็เช็คระบบไฟต่างๆ วิ่งลองก่อนส่งงานอีกรอบนึงก็โอเคแล้วนะครับ โอเคแล้ว ถือว่า work มากๆนะ จบแล้วนะครับ จบแล้ว สวยงามเงาวิบวับวิบวับว้า ก็สั้นโคตรๆนะครับคลิปนี้นะ แจ้งความคืบหน้าให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ FC ที่มาดูนะครับ มาดูคันนี้อยู่นะครับ ส่วน Mazda 2 ตอนนี้รออะไหล่อยู่ยังไม่มานะครับ วันนี้วันที่ 10 กรกฎาคมนะครับ ก็ยังไม่เข้านะ Mazda 2 ที่ว่าชน ข้างรถนะครับ ข้างซ้ายนะ ข้างซ้ายเข้าเอวเข้าเอว ก็ตอนนี้รออะไหล่อยู่นะครับฝุ่นเคลอะอยู่นะ <laughs> นะโอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะ สั้นโคตรๆนะครับ ก็แจ้งความคืบหน้ากันแล้วกันนะสำหรับเจ้า D max Spark นะครับ ก็ยังไงอย่าลืมติดตามรถคันต่อๆไป EP ต่อๆไปนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย